สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่มีรักคอบอลทุกท่านนะครับ อยู่กับโค้ชดำเช่นเคยครับ โปรแกรมบอลหนึ่งคู่คืนนี้โค้ชดำหยิบยกมาฝากครับ ก่อนที่จะไปพูดถึงการอย่าลืมฝากกดถูกใจกดติดตามให้กับโค้ชดำด้วย หรือว่าคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับ ส่วนใครที่อยากได้แนวทางในเรื่องฟุตบอลที่เพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องที่โค้ชดำวางไว้ให้ครับ แค่ปัดขวาครับใต้รูปไฟจะมีข้อความเล็กๆนะครับ ลองอ่านสักนิดแล้วมาอยู่ในชมรมด้วยกันการันตีครับ แน่นอนความสดชื่นการันตีความมั่นคงครับทำไมโค้ชดำถึงกล้าการันตีขนาดนี้ก็อย่างที่โค้ชดำได้บอกไว้ว่าในชมรมไม่ได้มีแค่ตัวโค้ชดำคนเดียวทั้งเรากูรูเราเซียนบอลเราอินฟูชั้นนำของประเทศไทยที่อยู่ในชมรมด้วยกันนะครับใครอยากได้ตามแนวทางเหล่านี้ ผมบอกเลยว่าสดชื่นแน่นอนครับเมื่อคืนที่ผ่านมาในชมรมก็บรรยากาศก็ถือว่าสดชื่นไปแล้วทั้งแนวทางที่โค้ชดำวางไว้ให้ที่หน้าช่อง และก็ในชมรมอีกเมื่อวานสำหรับด้านเชลซีก็สดชื่นไปนะครับใครอยากได้แนวทางก็ตามกันไปครับแบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายปัดขวาใต้รูปไฟตามกันเข้ามาได้ครับสำหรับหนึ่งคู่ในค่ำคืนนี้ที่จะหยิบยกมาฝากครับไปดูที่ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกครับในรอบแปดทีมสุดท้ายครับในคู่ในสายนี้ก็ถือว่าโอ้โหมันมันหยดเลย ก็ถือว่าในคืนนี้ที่โค้ชดำจะมาพูดถึงคู่แรกเลยก็คือปารีสครับจะพบกับทางด้านของบาเยิร์นคู่นี้ผลงานเจอกันมาเนี่ยสี่เกมหลังเนี่ยเป็นบาเยิร์นชนะทางด้านของปารีสมาทุกเกมนะครับในศึก ยู ซี แอล นะครับต้องบอกว่าคู่นี้เป็นคู่ปรับกันในศึก ยู ซี แอล นะครับเป็นบาเยิร์นชนะปารีสมาทั้งหมดสี่เกมตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ในเกมล่าสุดนะครับแต่ว่านะครับแชมป์ลีกของปารีสและก็แชมป์ ยู ซี แอล ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ชี้วัดได้ว่าเกมนี้สำหรับทางด้านของปารีสที่จะเจอบาเยิร์นก็ค่อนข้างที่จะโอ้โหน่าสนใจนะคมทั้งคู่ครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเดมเบเล่ของปารีสที่เป็นตัวเก๋าและก็จอมหน้าที่คมนะครับในส่วนด้านของบาเยิร์นก็มีทั้งแฮร์รี่เคนนะครับกาบารี่นะครับและก็ยังมีตัว man of the match นะจากเกมที่แล้วของโอเลเช่นะครับส่วนทางด้านของปารีสเองก็มีตัวรักจอมตัวรับจอมเก๋าอย่างฮาคิมี่แบ็คขวานะครับโอ้โห man of the match เหมือนกันก็ถือว่าทั้งคู่มีวินัยทั้งเกมรุกทั้งเกมรับทั้งคู่ถือว่าคู่นี้เป็นมวยที่ถูกคู่และก็มันแน่นอนครับแต่สิ่งแรกครับที่จะให้มองคือคู่นี้กำแพงบน เก้าสิบ นาทีเต็มถึงแม้ว่าที่ผ่านๆมาจะจบกันไม่เยอะแต่ว่าเกมนี้รับรองได้เลยว่ากำแพงบนคู่นี้ทะลุนะครับแล้วก็โจทย์วันนี้ไม่มีใครเสียเปรียบได้เปรียบเท่าไหร่นะครับในเรื่องกำแพงที่เปิดมาถ้ามองว่าในเกมนี้บาเยิร์นเนี่ยจะเอาชนะด้านของปารีสได้ไหมผมมองบอกเลยว่ายากนะครับเพราะว่าผลงานที่ปารีสทำผลงานที่มาเนี่ยโอ้โหถือว่าปารีสดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดในทุกประการแต่ว่าอย่าลืมนะครับคู่นี้คมทั้งคู่ครับกำแพงบนคู่นี้ทำงานแน่นอนทะลุสี่ประตูเนี่ยมีแน่นอนผัดกันทำประตูแน่นอนครับแต่ว่าในคืนนี้หาผู้ชนะแค่หนึ่งเดียวแล้วก็ผ่านเข้ารอบไปเก้าสิบนาทีเต็มเนี่ยผมมองว่าปารีสทำได้เฉือนชนะไปที่หนึ่งประตูไม่ถึงต่อเวลาพิเศษครับเพราะฉะนั้นหนึ่งตัวเน้นหนึ่งตัวหนักคืนนี้มองที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงครับไม่เสียหายครับหนึ่งคู่ที่คุณดำวางไว้ให้อย่าลืมครับเห็นคลิปแนวทางนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่วนใครอยากได้แนวทางในเรื่องฟุตบอลที่เพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องก็ได้เลยครับปัดขวาตารูไฟตามเข้าได้สำหรับตอนนี้โค้ชดำขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ